เราก็จะเอาไปขายเลยนะครับ พอดี แล้วก็เราก็จะเอาไปขายที่ อะไรไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่าง นี่นะครับก็ขายแล้ว โอเคนะครับก็ปล่อย โอเคแล้วก็ไป อืม ไปตรงนี้ ผมว่าปล่อยให้มันทำงานดีกว่านะครับ นิ่งตก อ่านะวางผิดอีกแล้ว มันทำไม โอเคแค่นี้แหละ ส่วนนี้คือที่ใส่ไม้นะครับ เอาไว้เก็บไม้ รถเมื่อกี้น่าจะเป็นรถตัดไม้นะครับ หยิบไม้อะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ก็เป็นรถเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยว เหมือนจะเป็นบีรูทนะ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ เหมือนเป็นบีรูทอะ เหมือนมันนะ โอเคนะครับ คันนี้ก็เสร็จพอดีเลย แล้วก็เราก็จะเอาไปปลูกตรงนั้นด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานไปนะครับ หรือว่าเราจะเอาข้าวไปขายนะ ราคาที่ดีตอนนี้ก็คือ นมวัวนะครับ ก็ สามสิบ สามร้อยแปด สามพันแปดร้อยนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ แต่ไม่มี เป็นดอกไม้นะครับที่เรามีนะ ดอกไม้สองพันห้า ดอกไม้ อ๋อ นี่ไง อันนี้ ดอกไม้ไปขายนะครับแป๊บนึง ขับมาเองก็ได้เนี่ย อุ้ย โอเค จอดไว้ตรงนี้แหละโอเคนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจอดไว้นะคันนี้ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับว่าจะมีอะไรซื้อนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นที่แบบทำไร่ทำสวนนะ อันนี้เราขายไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะซื้อใหม่ ซื้อเป็นคันนี้นะครับ ถอยไปนะครับ โอเค เอากลับบ้านนะครับจังหวะนี้ เราก็จะถอยไปดูตรงนี้ เนี่ยเอาขับรถเหี้ยอะไรเนี่ย ไปดูตรงนั้นดีกว่า
เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับรอ อี พี หน้านะเพราะว่า ข้าวมันยังไม่โตนะครับก็